ครับวันนี้ก็มาดูการ ลงอาหารจากใส่รถไฟโล ก็มาส่งอาหาร7 ตันนะครับ2 ถัง ถังละ7 ตันไม่2 ถังถัง7 ตันครึ่ง7 ตัน10 กว่าตัน14 ตัน ครับเนี่ยคือการ ล็อกอาหารจากบริษัท ครับเนี่ยคือการขนส่งระบบอาหารของฟาร์มสุกรนะครับ แล้วก็ เมื่อส่งเสร็จแล้ว มันจะมีน้ำหนักขึ้นมาเลยตาม load cell หรือว่าตาชั่งที่ชั่งไว้เนาะ ที่ลงไว้เมื่อกี้ก็4 ตัน 210 โลแล้ว4 ตัน 210 โลครับตอนนี้ไปลงอีกฟาร์ม ครับนี่ก็คือบรรยากาศส่วนหนึ่งในการส่งอาหารนะครับอาหารเม็ดจากรถเพื่อนำเข้าสู่ไซโล แล้วก็รถเซลชั่งน้ำหนักก็จะ ขึ้นมาเรื่อยๆตามน้ำหนักที่ใส่ ตามยอดที่บินอาหารมา สร้างความสะดวกสบายแล้วก็ ไม่ต้องใช้กระสอบแต่ตอนนี้ก็มีกระสอบร่วมด้วยเพราะว่า ระยะที่สุกรกำลังจะจับก็ใช้กระสอบ สำรอง และเหลือก็ได้นำคืน ง่าย ในระบบที่ใช้อาหารกระสอบก็ได้ อาหารที่มาจาก ไซโลก็ได้ เป็นสองระบบคือ สามารถที่จะส่งอาหารเข้าไซโลได้ทั้งสองอย่าง และนี่ก็คือการอัปเดตฟาร์มสุกรณตอนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องวิถีไทยนะครับ ขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม